Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คันนี้คือหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอยมากที่สุด ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูหรูแข็งแกร่งและทันสมัยตั้งแต่แรกเห็นรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลแบบครอบครัว ใครที่กำลังมองหา SUV ที่ดูภูมิฐานขับแล้วมั่นใจบอกเลยว่ารุ่นนี้มีของให้พูดถึงเยอะมาก ดีไซน์ด้านหน้ามาในสไตล์ใหม่ที่ดุดันกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาพร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลาง ให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียม ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบเส้นไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว เสริมบุคลิกความสปอร์ตให้รถคันนี้อย่างชัดเจน กันชนหน้าดูบึกบึนแต่ยังคงความหรู ลงตัวทั้งในเมืองและทางลุยด้านข้างตัวรถเส้นสายคมชัดซุ้มล้อขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความดุดัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยยกระดับความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายให้ความรู้สึกทันสมัย ไฟท้าย แอล อี ดี ชัดเจนดูแพงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้ใกล้เคียงรถหรูมากขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีที่ดูอบอุ่นและพรีเมียม เบาะนั่งกว้างนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ดูเรียบหรูหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่ดี ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาเพิ่มความสบายให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง พื้นที่โดยสารตอนหลังยังคงกว้างขวาง สามารถนั่งได้สบายทั้งผู้ใหญ่และเด็ก พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางแบบครอบครัว ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นทั้งพลังและความประหยัด มีให้เลือกทั้งดีเซลและเบนซินขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความแรงเมื่อกดคันเร่ง ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงขึ้นลดอาการโคลงตัวในความเร็วสูงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงเป็นจุดเด่นสำหรับสายลุยหรือคนที่ชอบเดินทางต่างจังหวัด รถคันนี้พร้อมพาไปได้ทุกเส้นทาง ระบบความปลอดภัยจัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกระบบควบคุมการทรงตัวและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย ในเรื่องของราคาคาดว่า Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก จะตั้งราคาให้ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า แต่เพิ่มความคุ้มค่าด้วยออปชันและเทคโนโลยีใหม่ๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าเป็น SUV ที่ให้ความคุ้มค่าสูงเหมาะทั้งคนที่มองหารถครอบครัว รถใช้งานยาวๆ หรือแม้แต่คนที่อยากได้รถที่ภาพลักษณ์ดูดี มีความน่าเชื่อถือ โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาที่ลงตัวทั้งดีไซน์ ความสบายและสมรรถนะเป็นรถที่ยังคงจุดเด่นด้านความอึด ทนและเพิ่มความหรูให้ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนรถหรือมองหา SUV คันใหม่รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก และน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหลักในตลาดอย่างแน่นอน